ดีนักเรียนชั้นม .5/1 และม .5/2 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะครับ เมทริกซ์สลับเปลี่ยนนี้มีบทนิยามว่า ถ้าครูมีเมทริกซ์ A ครับเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ขนาด m คูณ n แล้วเมทริกซ์สลับเปลี่ยน ของเมทริกซ์ A นะครับ เขียนแทนด้วย transpose of A นะครับ นี่สัญลักษณ์ของมันคือ A ยกกำลัง t ตัวนี้อ่านว่า A transpose A transpose นะครับ คือเมทริกซ์ขนาด n คูณ m นักเรียนสังเกตดีๆนะจากเมทริกซ์ A ที่มีขนาด m คูณ n กลายเป็นเมทริกซ์ A transpose ที่มีขนาด n คูณ m เห็นไหมว่าแถวกับหลักสลับที่กันแล้วนะครับ สมาชิกในเมทริกซ์สลับแถวสลับหลักกันนะครับ นี่คือหลักการของมัน มาดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเมทริกซ์ A ครับ มีสมาชิกคือ 1 2 3 4 5 6 เมทริกซ์นี้เป็นเมทริกซ์ขนาด 2 แถว 3 หลัก พอมันผ่านการ transpose ไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น 3 แถว 2 หลักทันที แล้วมันจะอยู่ยังไงล่ะครับ นักเรียนบอกแล้วว่ามันเป็นการสลับแถวสลับหลัก ดังนั้นแถวที่ 1 มี 1 2 3 จากแถวก็ต้องกลายเป็นหลักที่ 1 ครับ คือ 1 2 3 ครับ จากแถวกลายเป็นหลักนะถ้าครูมี 4 5 6 ตัวนี้นะครับ 4 5 6 ครูก็จะกลายเป็นหลักที่ 2 ใช่ไหมจากแถวที่ 2 กลายเป็นหลักที่ 2 คือ 4 5 6 ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าแถวกับหลักสลับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากแถวเปลี่ยนเป็นหลัก จากแถวเปลี่ยนเป็นหลักนะครับมาดูเมทริกซ์ B บ้างเมทริกซ์ B มีขนาด 3 แถวคูณ 2 หลัก ดังนั้นคำตอบของเราจะต้องได้ 2 แถวคูณ 3 หลักนั่นเองนะครับมาดูทีละแถวกันเลย แถวที่ 1 มีอะไรบ้าง แถวที่ 1 ของเรามีลบ1กับ 9 ดังนั้นเราเอามาเขียนได้เป็นลบ1 9 จากแถวเป็นหลักนะครับ มาดูแถวที่ 2 ครับ แถวที่ 2 เรามีลบ2กับ 11 ดังนั้นจากแถวกลายเป็นหลักครับ เราก็จะได้เป็นลบ2กับ 11 เป็นหลักที่ 2 แถวที่ 3 ก็จะกลายเป็นหลักที่ 3 นั่นเองนะครับ แถวที่ 3 ก็จะกลายเป็นหลักที่ 3 ก็คือ 5 กับ 13 นั่นเองนะครับ เห็นไหมไม่ยากนะ ต่อไปถ้า C นะครับ C มีขนาด 3 คูณ 3 พอกลายเป็น T transpose นะครับ หรือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของ C ก็จะได้ขนาด 3 คูณ 3 ขนาดมันเท่ากันครับ เพราะอันนี้เขาเรียกว่าเมทริกซ์จัตุรัสนั่นเองนะครับ สลับแถวสลับหลักก็ยังคงมีขนาดเท่าเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือสมาชิกข้างในครับ แถวที่ 1 มี 1 3 4 ดังนั้น <coughs> จากแถวที่ 1 ก็กลายเป็นหลักที่ 1 ของเมทริกซ์ C transpose ก็กลายเป็น 1 3 4 จากแถวที่ 2 ครับ แถวที่ 2 คือ 1 5 ลบ 2 มันก็ต้องกลายเป็นหลักที่ 2 ก็คือ 1 5 และก็ลบ 2 นะครับ อันที่ 3 ครับ ลบ 7 9 0 มันอยู่ในแถวที่ 3 ตัวนี้ก็จะถูกจัดเรียงใหม่กลายเป็นหลักที่ 3 ลบ 7 9 0 อย่างนี้นะครับ นักเรียนก็จะสลับแถวและหลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวก็ลองทำไปกิจกรรมของครูนะครับ ต่อไปตรงนี้เป็นทฤษฎีบทนะครับ เกี่ยวกับเมทริกซ์สลับเปลี่ยนให้นักเรียนได้จำไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็จดลงไปในสมุดด้วยนะครับข้อแรกอะไรล่ะ ข้อแรกสำคัญอย่างไรนะครับ ถ้าเรามี A บวก B นี่คือเมทริกซ์นะครับเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ที่มีขนาดเท่ากันคือ m คูณ n เท่ากันนะครับ ขนาดมีเท่ากัน ดังนั้นมันบวกกันได้ครับ นักเรียนครับเอาผลลัพธ์จากการบวก2เมทริกซ์นี้ transpose ทีเดียว จะเท่ากับการเอาเมทริกซ์ A transpose ก่อน บวกกับเมทริกซ์ B ที่ transpose เรียบร้อยแล้ว มาบวกกันผลลัพธ์จะได้เท่ากันนะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนสังเกตว่าจะ transpose ก่อนหรือหลังก็ได้นะครับ แบบนี้นะ ต่อไปครับถ้าเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ B A กับ B คูณกันแล้วก็ transpose มันจะไปเท่ากับเมทริกซ์ B ครับ transpose คูณกับเมทริกซ์ A transpose นะครับ นักเรียนจะต้องสลับตัวกันด้วยนะครับ เพราะมันถูกสลับแถวสลับหลักมาแล้ว ดังนั้น A กับ B คูณในวงเล็บคูณก่อนได้ครับ แล้ว transpose แต่ถ้าเรา transpose ก่อนคูณ นักเรียนจะต้องเอาตัวหลังมาไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็มาคูณกันนะ ถ้านักเรียนจะทำ transpose ก่อนนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ A transpose และก็ transpose อีกทีหนึ่ง ดังนั้นจะมีค่าเท่ากับ A ตัวเดิมครับนะเหมือนข้างบนเมื่อกี้นะครับ ถ้านักเรียนจากแถวเป็นหลักแล้ว นักเรียนจากหลักกลับไปก็จะกลายเป็นแถวอีกทีหนึ่งถ้านักเรียนจับ transpose ซ้ำนะครับ จะกลายเป็นเมทริกซ์ตัวเดิมนั่นเอง ต่อไปครับมีค่าคงที่คูณอยู่กับเมทริกซ์ A ครับ ค่าคงที่คูณอยู่กับเมทริกซ์ A แล้วค่อย transpose ทีหลัง จะมีค่าเท่ากับนักเรียนดึง C ออกมาค่อยคูณครับไป A ไปหา A transpose ก่อนแล้วค่อยมาคูณ C ก็จะมีค่าเท่ากันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเมทริกซ์ไว้ใช้ประโยชน์นะครับ โอเคนะสำหรับ ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ